สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่าเห็นหนู ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร คุณมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกับคนในบ้าน มีโอกาสเจ็บป่วย เรื่องเงินและงานไม่เป็นดังใจหวัง อาจจะต้องเครียดและระวังเรื่องนี้สักนิด ในอนาคตอาจจะมีงานที่คุณสนใจเข้ามาหาคุณอยู่ที่คุณจะเลือก ภาพรวมชีวิตความคาดหวังในชีวิต ทุกเรื่องระวังผิดหวังไม่สมใจหวัง ฝันเห็นหนูเต็มไปหมด จะได้ลาภลอยหรือมีโชคลาภ หากคุณต้องการทำธุรกิจส่วนตัวหรือลงทุนสามารถทำได้ แต่ให้ระวังเรื่องของหุ้นส่วนหรือระวังเรื่องการเสียเงินก้อนโต ชีวิตภาพรวม หากรอคอยหรือคาดหวังสิ่งใดคุณจะสมปรารถนามาก ทั้งในเรื่องการมีบุตร การมีครอบครัวที่สมบูรณ์ การได้เงิน หรือการมีบ้านรถที่พร้อมสรรพ ฝันเห็นหนูสีขาว จะมีเรื่องดีเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องเงิน ใครมีหนี้สินหรือทำการติดขัดต่างๆจะได้รับการคลี่คลาย และต้องระวังเรื่องคำพูดสักหน่อยเพราะว่า อาจจะลุกลามใหญ่โตทำให้ทะเลาะเบาะแว้งได้ง่าย นอกจากนี้เรื่องการเงินหาได้มากแต่ระวังจ่ายออกมากเช่นกัน เรื่องของการงาน เตือนเรื่องมีเกณฑ์มีสิทธิ์ย้ายงาน ความรักเรื่องมือที่สามอาจจะเข้ามาข้องแวะ หรือคุณรักคนมีเจ้าของ ฝันเห็นหนูหนึ่งตัว คุณจะได้รับความเดือดร้อนจากเพศตรงข้าม ระวังเรื่องการโดนเอาเปรียบ ความรักต้องระวังมือที่สาม ไม่ของคุณก็คู่ของคุณ ฝันเห็นหนูตัวใหญ่ ระวังเรื่องที่ฝันจะยิ่งใหญ่ขึ้น และยิ่งสร้างปัญหาให้คุณ ระวังเรื่องการเจ็บป่วย การเตือนสติในเรื่องของสุขภาพ หมั่นเช็คและดูแล อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ